หนองกวยหนองกวยกระทางขบวนหนึ่งสามห้าครับ
สามศูนย์สี่
หนึ่งสามห้าหนองกวยรับทราบครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ดีครับ
ตอนหน้าดีครับนาย หนึ่งสามห้าร้อยหนึ่งคนครับถึงลงสามสี่ครับ
ศูนย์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 สามห้า
ใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวรอครับผมเดินครับหนึ่งสามห้า
ขายดีครับ
ดีครับ ที่สามสี่มาจากไหน ลงสามสี่มาที่ไปต่ออีกแสดงว่ามาทางทางทางนู้น
เออ น่าจะไปปากช่องว่าไป
อืม
ลพบุรีแล้ว
อ๋อมาจากทางลพบุรีเนาะ
ครับ
หนองกวยหนองกวยตลาดแก่งคอยหนึ่งสามห้าออกบัญชีห้าหนึ่งครับตามเวลา รับทราบครับ
เร็วๆนะจ๊ะขับรถมอเตอร์ไซค์เร็วๆนะจ๊ะ
เอาแซงอยู่ครับ
อ่า
ป่า ป่า มาไหม แซงหกศูนย์สองครับ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อันนี้ไม่เท่าไหร่ อย่าไหลนักอย่าไหลนัก ไหลโจก โอ้ ใจรู้จักช่วย ไม่ใช่เลยเนี่ย จะรู้จักอะ มันสั้น โอ้ย
ศูนย์สอง ครับ ครับท่านดี
ดีกันดีแล้ว
เองทำอะไร
ใคร คนหลงทางวะ
มัน น่าจะใช่นะพี่มันมันถอดทาง ใส่กางเกงก็สีกางเกงอยู่นะ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแป๊ก ชื่อ
หคลหนึ่งสามห้าสระบุรีวสอง
ไม่ใช่ตอบด้วย
สองครับ
หนึ่งสามห้ารบกวนจอดตู้สินค้าพอดีหน้าสถานีครับมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นครับ
ครับผมรับทราบครับ
ครับผมครับ
จอดตู้สินค้าพอดีครับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
ตอบซ่า ผู้โดยสารช่างเขาใช่ไหม คุณจะ โอ้ ผู้โดยสารยังไงอ่ะผู้โดยสารเดิน อุ้ย เห็นอะไรไหม
หนึ่งสามห้าพอได้อยู่นะครับผมครับผม
สวยนะพี่วันเนี้ย
สวยมากเลย
ครับ เขาบอกเป็นแฟนช่างเครื่องมันชื่อเราเลย
อ้าวเหรอ
ครับ
โอ้เรียบร้อยเลย
จบเลยพี่
หนึ่งสามห้าโดยสารสินค้าได้เวลาออกครับเดินทางต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสามห้าไป
สามห้าท้ายได้สารเรียบร้อย
นี่ไงลุงมันใส่เสื้อกันหนาวเลยอะ
<laughs> หนาวหนาวพี่
หนาวแล้ว
ลมแรงด้วยเลย หนาวนานๆเลยนะ
ใช่
เอ้ยเลยหาเสื้อแขนยาวใส่
เอาละสามห้าก็เหนือกันให้เรียบร้อยครับ
ครับลงหน่อยครับ ได้เรียบร้อยครับ
ดีครับ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบครับ สถานีสระบุรีแห่งใหม่
ลังการเลยนะพี่นะ
อลังการงานสร้าง
ดีครับก็ดี
ดีดี โอ้โห ใหญ่โตจริงๆเว้ย นี่ก็สร้างใหญ่โตเกินไป นี่ยันซ้ายมือมันเหมือนเบี้ยวๆเห็นป่ะ
ครับพี่ใช่
เห็นป่ะเนี่ยเนี่ย
มันมันมันเบี่ยงออกมา เหล็กมันนั่นแล้วเบี่ยงมาทางเราแล้ว
เอียงมาทางเราแล้วนะ เพราะงั้น เกินไม่ได้เพราะร่วง
อ๋อผมว่าห่างนิดเดียวเองพี่
อืม
ครับดีครับ
ดีครับ
ห้าสิบยาวเลย
ยาวถึงไหนฮะ
ถึงเสาไอ้นั่นเลยพี่ เสาเข้าเลยครับเพราะว่าตรงโค้งมันสะบัดเลย
โอ้
ยังไม่มีมาทำเลย นะผมมาสองสามกับพี่อุทัยใจหายแวบเลย
เหรอ
มันมันยังไม่ได้ปักป้ายเบาเลยตอนตอนนั้นอ่ะพี่
อ๋อ
บอกอ๋อเขาบอก แจ้งไปมันบอกอ๋อหนึ่งสามเก้าแจ้งมาแล้วครับเอ้าทำไมมึงไม่แจ้ง
ใช่
เราเลยอ่ะ แก่งคอยเขาก็วอมาหนองบัวบอกแจ้งทุกขบวนเลยเขาบอก มันมันถึงแจ้งโอ้โห ใจผมนึกว่าเรียบร้อยไปแล้ว พอออกห้าสิบตรงนี้เขาก็เปิดได้เหรอพี่
ใช่
เข้าโค้งมาก็ปึ๊บเลย
รถนี่มันอ่อนไหวต่อ พวกนี้ด้วยพวกโค้งพวกอะไรเนี่ย
โค้งเลยนะพี่เออ
มันมาแค่นี้แค่แยกดีหรือแค่ไอ้นั่นดีกว่ากันนะเนี่ย
อากาศดีอากาศดี ลมแรง
แก้ไขง่ายๆเพียงแค่แปะปักป้ายเบา จอดอยู่ที่
แก่งคอยครับ
แก่งคอยผาเสด็จมวกเหล็ก
ปากช่อง
ปากช่องเลย
แก่งคอยสามหนึ่งสามห้าหนองบัวตามเวลาครับ ตามเวลาดีครับ
ทางลีกหนึ่งอะไรวะเนี่ยทางลีกหนึ่ง
อย่างคอยนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยพี่สถานี
โอ้ใหญ่ใหญ่
สถานีเก่าหายเลยอ่ะ
โอ้ดูดูบ้านพักแต่ละหลังบ้านทรงไทยเลย
นะพี่นะ จำเลย สวยเลย
สวัสดีแกงคอย
อุ้ยขาวดีพี่
ฮะ
นี่ไงข้างหน้าเราเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ไปดีฝ่า
เย็นเจี๊ยบเลย
อุ้ย ลมพัดปุ๊บเลยอะ
<laughs>
แก่งคอย มีร้านขายของชำแล้วด้วย นักเลงแถวนี้ไปไหนหมดนักเลงเป็นหมู่ วิ่งไล่กวดเลย ไปไหนละ อู้นอนอยู่นู่น ไม่ออกมาไล่ไหมวันนี้หนาว หนาวหนาวไม่ออกมากันเลย
เก้าหนึ่งสาม